และครั้งนี้พวกเราก็ยังอยู่กันที่ภูทับเบิกค่ะ แล้วในคลิปนี้นะคะ พวกเราก็มีที่พักเปิดใหม่มาแนะนำให้เพื่อนๆอีกแล้วค่ะ เป็นบ้านกระจกริมผาใกล้ชิดธรรมชาติ มีห้องนั่งเล่นและห้องนอนกระจกที่ได้เห็นวิวทะเลหมอกสวยๆจากเตียงนอนเลยค่ะ แล้วด้านหน้านะคะ ก็ยังมีเปลตะข่ายและอ่างอาบน้ำสวยๆให้สาวๆได้ตีฟองถ่ายรูปด้วยค่ะ ในราคาเพียงแค่สองใบเทาเท่านั้น บอกได้เลยว่าเพื่อนๆที่กำลังหาที่พักที่ภูทับเบิกอยู่ ลองดูที่นี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ กับคลาสสิกวิวภูทับเบิก แต่ก่อนที่จะเข้าที่พักนะคะ เราก็อยากพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศสวยๆกันที่ถนนสลังมังกร เป็นถนนลอยฟ้าจุดเช็คอินเปิดใหม่ของภูทับเบิก และไปดื่มชาร้อนๆท่ามกลางสายหมอกกันที่ยอดภูคาเฟ่ค่ะ แต่ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปชมคลิปนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปภูทับเบิกกันเลย
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเรามาเปิดคลิปใหม่ <laughs> อ่าเป็น อี พี ใหม่ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ครัวลาวสบายดีนะคะ จะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรพื้นที่ตรงนี้เป็นเหมือนพื้นที่ในชุมชนน่ะแล้วก็มีร้านอาหารมีร้านเสื้อผ้าขายนะคะ
ใช่
จะอยู่ตรงวัดป่าภูทับเบิก
ใช่อยู่ช่วงทางขึ้นวัดป่าเนี่ยแล้วก็ร้านเนี่ยเราเคยไปกินเมื่อปีที่แล้วโหอร่อยมากเด็ดมากยิ่งใครที่ชอบก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยอาหารตามสั่ง
อ่า ใช่ อร่อยอ่า อืม
ส้มตำนะ
ซุปตำดีมากใช่
พาไปได้เป็นเพื่อน อ่าโอเคตอนนี้เดี๋ยวเราหารก่อนดีกว่านะ
ครับ
โอเค
ตอนนี้นะคะก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคนเมื่อกี้ไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนชมเพราะว่าในร้านก็คือคนเยอะมาก
ใช่พอช่วงเราสั่งปุ๊บคนมันเยอะไงไปทุกที่นะสังเกตอะเราเปรียบเสมือนตัวเงินตัวทองอะ คือไปไหนจะพาเงินทองเข้าร้านนั้นอะไรประมาณนี้
อ่าจากคนเงียบๆพอเราเข้าไปก็คือมีคน
เออ ทุกที่เลยแปลกเหมือนกันสังเกตดูก็ที่เรากินไปเมื่อกี้หนูกินอะไรไปไหม
อ่าก๋วยเตี๋ยว
อ่าเป็นเส้นไวไวต้มยำอร่อยมาก
ไวไวต้มยำ อ่า
คือไวไวต้มยำเขาก็จะมีแบบเหมือนเป็นพริกเผาอะนะใส่ไปด้านหน้าก็ผมก็จะมีเป็นอ่าเกาเหลาเกาเหลาเนื้อรวมหมูสับประมาณนี้แล้วก็มีกะเพราหมูกรอบ
ค่ะ
นะก็
ก็ยอดรวมเมื่อกี้นะคะทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบบาทไม่แพงเลยเนาะ
ครับผมไม่แพงไม่แพงเทียบกับที่เราไปกินเมื่อคลิปที่แล้วอะที่ไหนนะหน่วยจุดวัดอุณหภูมิภูทับเบิกจะมีอยู่ร้านหนึ่งกินสามอย่างได้มั้งสามร้อยหกสิบโอ้โหจะร้อง
ได้ไหม ใช่ จะรอ
คือได้น้อย
แล้วก็ได้น้อยด้วย
อันนี้คือเยอะมากถ้ามีเวลาอยากจะไปกินส้มตำ
อ่า
เพราะว่าเดินผ่านปลาร้าแบบโอ้โหปลาร้านัวมาก
แล้วก็ตอนมีคนมาสั่งแบบต้มแบบอะไรนะขมๆอ่ะ
เออ เออส่วนมากก็จะมาสั่งพวกเมนูอีสานอ่ะเออส้มตำเป็นลาบแซ่บลาบขมหรือว่าก๋วยเตี๋ยวหรือว่าอะไรพวกเนี้ยอาหารอีสานเยอะเลย
เออ อ่า ใช่ก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวอาจจะแวะกลับมากินอีกนะคะ
ใช่ครับตอนนี้เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่า
อืมโอเค
อ่าโกโก้
ก็เก้า
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
ตอนนี้นะคะมาอยู่กันที่นี่เป็นถนนเส้นทางลัดนะคะ ที่จะไปภูทับเบิกนั่นเองนะคะถนนนี้จะเรียกว่าถนนบ้านนาสะอุ้ง
อ่า
เส้นวัดป่าภูทับเบิกนะคะ
จริงๆมันอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่เส้นทางลัดก็ได้แต่ว่าเป็นเส้นทางใหม่
อ่าเป็นเส้นทางใหม่
อ่า ระยะทางมันอาจจะพอๆนั่นแหละอะไรประมาณนี้แต่จริงๆเส้นทางเนี้ยยังไม่ได้เปิดให้ใช้งานร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ใช่ใช่
บ้านนาสะอุ้งเนี่ยคือมันจะมีถนนเส้นหนึ่งอารมณ์เหมือนที่เราไปจังหวัดน่านอ่ะ
อืม
ที่เขาเรียกว่าถนนอะไรนะลอยฟ้าอ่าใช่
ถนนลอยฟ้าใช่
คือฝั่งหนึ่งอ่ะจะเป็นเหวเลยนะแล้วก็จะเป็นหมอกถ้าหลายๆคนดูจากภาพโดรนนะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบว่าเป็นป่าประมาณเนี้ยนะ
ใช่ นี่ก็จะเป็นทิวเขาแบบนี้เลยนะคะทุกคน
เป็นทุ่งหญ้าเออสวยมากๆมองไกลๆก็จะเห็นเหมือนเดิมเลยก็จะเป็น
วัดป่าภูทับเบิกนะคะ
อ่าเป็นยอดวัดป่า
ใช่
สวยมากเพื่อนๆคือใคร
สวยมากๆ แล้วคือมันเขียวชอุ่ม มีหมอกสีขาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่เลยดีกว่าของภูทับเบิกที่นี่นะที่หลายๆคนอาจจะมาแล้วก็แบบเฮ้ยนอกจากวัดป่าแล้วนอกจากผาหัวสิงหรือว่าที่อื่นอ่ะมีที่ไหนอีกก็ที่นี่เลยฮะไปเดี๋ยวเราเดินทางไปที่อื่นกันต่อ
อ่า ใช่ อ่าอ่า ทุกคนคะตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่นี่เลย ยอดภูคาเฟ่นะคะ เป็นคาเฟ่เปิดใหม่ที่ได้วิวที่สวยมากๆ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกัน
นี่เพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้อาหารที่เราสั่งมาเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่แล้ว อันนี้อย่างแรกนะคะก็คือชาผลไม้
ใช่ ไหนมันเป็นผลไม้ได้ยังไง
นี่ไง มีแอปเปิลอยู่ข้างในด้วย
อ๋อ แล้วข้างล่างคืออะไรอะ
ไหนอะ
สับปะรดปะ
ไม่รู้อะ
นี่ก้อนๆข้างล่างเนี่ย
ไม่รู้อะ
แต่หอมนะลองชิมดูดิ หอมไหม อืม
หอม
หอม แล้วก็
อันนี้เจ็ดสิบบาท
โอ้ราคาเจ็ดสิบบาทไม่แพง
ใช่ แล้วก็นี่ ขนมปัง
สังขยา
ขยา
อันนี้ชิ้นละเท่าไหร่
เยิ้มๆสามสิบห้าบาท
สามห้า อือหือ
อืม สังขยาแน่นมาก
อืมเข้มข้น
ดูดิ
เรียบร้อย ไม่ต้องถ่ายรูปแล้วเลยนะ
เอ๊
อืมไม่อร่อยมากสังขยาอร่อยมาก
แล้วก็อันนี้ อะไรนะ
ชาไทยลาวา
อืม ชาไทยลาวา
ก็คือมันเป็นเป็นชาไทยแหละเข้มข้นมากอยากจะบอก แล้วก็ราดด้วยแบบช็อกโกแลตด้านบน
อืม
เป็นแบบว่า
อร่อยมาก
ช็อกโกแลตเข้มข้นอร่อยมาก
อร่อยแบบ
อันนี้ราคาแปดสิบบาท ถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม
ราคาแปดสิบบาท
อืม อร่อยมากอะ
อร่อยมาก ขอเรากินก่อนดีกว่า เดี๋ยวจบนี่เราก็จะไปที่พักแล้วนะครับ อย่าเพิ่งตัดหนีกันไปไหนนะ
นี่ทุกคนค่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่พักของเราแล้วนะคะ นี่เลยคลาสสิกวิวภูทับเบิกนะคะนี่มองเห็นวิว
คลาสสิกวิวภูทับเบิก นะครับ โอ
วัด้ป่าภูทับเบิกเหมือนกัน
ย โอ้วิวดีมากเลยตรงนี้
ใช่
แล้วก็ห้องพักที่เนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นห้องพักเพิ่งเปิดใหม่ด้วย
ใช่ เพิ่งจะเปิดเลย เพิ่งจะเปิดได้เมื่อประมาณ
กี่เดือนเอง
ยังไม่ถึงเดือน เพราะว่าตอนนี้เรามาสิบกว่า
ไม่ถึงเดือนด้วย
เขาเพิ่งเปิดเมื่อวันที่ยี่สิบเดือนที่แล้ว
อ่า ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆเลยว่าที่พักคลาสสิกวิวภูทับเบิกเนี่ยเปิดใหม่จะเป็นยังไงนะครับ
ใช่
ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอทางสถานที่มาเปิดก่อนเพราะเราติดต่อไปแล้ว
พี่พนักงานเขามาก่อนนะคะ โอเคค่ะ
โอเคครับ
นี่ตอนนี้นะคะเราก็ได้เข้าไปสำรวจห้องพักของเราเรียบร้อยแล้ว เอาของแอบเก็บไปวางนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาชมสำหรับที่พักคลาสสิกวิวภูทับเบิกนะคะ มาก็ที่นี่นะคะเขาจะมีสี่ห้องแบบนี้เลยเนาะ
เราอยู่ห้องที่เท่าไหร่นะ
แล้วอยู่ห้องที่สองค่ะ
อ่าไป
โอเค ไปไปดูห้องกัน นี่ เข้ามาที่ห้องแล้วนะคะทุกคน สิ่งแรกที่จะเจอก็นี่จะเจออ่างอาบน้ำนะคะทุกคน
อ่า
แล้วก็นี่เขาเป็นระบบแบบว่าเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะ ไม่ต้องหนาวเลย
ใช่ ดีมากเลยอ่ะ
ใช่อาบกับวิวแบบนี้ค่ะ
อืม ว้า
นี
วเพื่อนๆแล้วหมอกแบ่บด้านหน้าเราหมอกนี่ตึ๊บมากเลยเพื่อนเดี๋ยวขอปรับแสงหน่อยแล้วก็ที่มองเห็นไกลๆก็จะเป็น
ใช่ วัดป่าภูทับเบิกนะคะ
อ่าอันไหนๆจะพาชมด้านหน้าละเอาให้หมด
เออ อ่ะ เอาให้หมดนี่ แล้วตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเปลตะข่ายค่ะทุกคนจึ๊ง
อ่า แล้วตรงนี้นะที่กันตกนะโห
เออ เขามีที่จับ
แล้วก็เอาไว้วางแก้วไวน์แก้วเบียร์นะใช่ป่ะตรงนี้แต่อย่าเผลอทำร่วงนะถ้าทำร่วงคือไม่ต้องเก็บเลย
อืมได้ <laughs>
ทิ้งหรือไม่ก็ที่พักคิดตังค์แน่นอน
เออ นะ ลุกไม่ได้
<laughs> เอาเอาฮะ
ตลกอ่ะ อึ๊บ
อย่างนี้แหละตูดจะใหญ่นิดนึงมันก็จะติดหน่อย
นี่ แล้วก็ตรงนี้นะคะ สำหรับแบบว่านั่งทานอาหารกินหมูกระทะเนาะ
อ่า เป็นโต๊ะแคมปิ้งเล็กๆนะครับ
นี่ ใช่ มา มาดูห้องกัน ที่ดึง นี่ ห้องแรกนะคะ ที่เห็นก็คือตรงนี้จะเป็นเหมือนแบบห้องนั่งเล่น หรือว่านั่งทำงานกินข้าวอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ
แต่ก็จะมีโซฟาให้มีโต๊ะกระจกให้ด้วย
ใช่อืม
แล้วก็ชั้นจุกจิกจุกจิกเยอะแยะเลยเพื่อน
ใช่ แล้วก็นี่มีมินิบาร์นะคะ
ๆครับ
แล้วก็ นี
มีแก้วไวน์มา
่ มีแก้วไวน์ด้วย
แล้วไวน์ล่ะ
ไม่มี
หาเอาเองตัวใครตัวมัน
แล้วก็นี่สามารถสั่งอาหารได้นะคะ
ได้
พร้อมดาวรีสอร์ทภูทับเบิก มีราคาให้ด้วย
แล้วก็ ส่วนใครจะสั่งก็คือก่อนทุ่มหนึ่งเพราะว่าประมาณทุ่มหนึ่งครัวก็จะปิดนะครับ
อืม ใช่ มา เอ้ย ห้องนอนอยู่ไหนนะ มาดูห้องนอนกันดีกว่า นี่ ห้องนอนของเราค่ะทุกคนดูสิ นี่ เมื่อกี้หมอกมาเยอะ ตอนนี้ก็เริ่มหายไปแล้ว แต่ก็กำลังจะมาอีกแล้วนะคะ ถ้าเปิดม่านออกก็จะเห็นวิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน ว้า
แล้วก็เป็นเตียงแบบว่า
ว
king size เลย
นี่
หกฟุตใหญ่ๆเด้งด้วยเออ
ดึง ดึง ดึงดึงด้วย
แล้วดูผ้าขนหนูดิ
น่ารักอะ
เขาเขาพับไว้อย่างดีเลยเป็นรูปหัวใจหรือเป็นรูปหงส์รูปหงส์ป่ะอย่างเงี้ย
รูปหัวใจ
เออก็ยังไงเราเราอย่าไปแกะนะเสียดายกว่าจะพับได้
<laughs>
แล้วก็ผ้าห่มเป็นไงบ้าง
โอ้ยผ้าห่มที่นี่ก็คือนิ่มหนาและดี
หนาไหม อืม
อ่าแล้วก็ที่นี่นะคะเหมือนห้องนู้นเขาก็จะมีพัดลม ห้องนี้ก็มีพัดลมเหมือนกันนะคะ
ใช่มีพัดลมให้ด้วย
แล้วก็มีอะไรนะพัดลมระบายอากาศทุกห้องเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็มาต่อมาจะมีกระจกบานใหญ่ๆ สาวๆนั่งแต่งหน้าตรงนี้ได้เลยเนาะ นี่ไง เขามีบาร์บอม แต่ว่าเป็นแบบว่าเป็นซองไม่ได้เป็น
อ๋อเป็นซอง เป็นผงเป็นผงอ่าเรียกว่าเป็นผงดีกว่า
อ่า ใช่เป็นผงให้นะคะ
เพราะบางที่จะมีแบบเป็นลูกเป็นก้อนมาให้
อืม
เพื่อน
แล้วก็เซ็ตแปรงสีฟันเนี่ยสีฟันจิ๋วดูดีน่ารักมาก <laughs> เออแล้วก็นี่ไดร์เป่าผม
ๆโอ้โหดีดีดีมาก โอ้เดี๋ยวนี้ผมมีไดร์เป่าผมให้ทุกที่แล้วนะ
อ่า เนาะ มาห้องน้ำเด้
โอ้ย
โอ้
อย่างห้องนอนห้องน้ำที่นี่
อุ้ยอันนี้ก็คืออย่างที่บอกเราชอบห้องน้ำที่แบบปูฝ้าสุด
อ่า
สำหรับเราคือที่ไหนปูฝ้า
ปูกระเบื้องดีกว่า
เอ้ยปูกระเบื้อง
เออ
ปูกระเบื้องสุดจนถึงฝ้าก็คือเป็นที่ที่แบบใส่ใจมากๆเลยเนาะ
ใช่เพราะว่ามันให้ความรู้สึกว่าสะอาดแล้วก็รู้สึกว่ามันเออมัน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 สวยงามอ่ะเออมันสวยดี
อืม มันดูดีอ่ะเออ แล้วดูดิเขาใช้แบบลวดลายหินอ่อนด้วยนะ
อ่าแล้วตรงนี้ก็เป็นหินหินนะลายกระเบื้องเป็นหินแล้วข้างบนก็เป็นแบบว่าเป็นแผ่นเมทัลชีตลายหินอ่อนนะครับ
ข้างบนอ่ะ อืม เออแล้วดูพื้น
พื้นดีด้วย
เขาใช้เป็นพื้นที่เป็นวิงวิงด้วยอ่ะ
อืม
มีวิงวิงอ่ะ
ใช่
นะคะในห้องน้ำก็จะมีที่แขวนนะคะมีอ่างเนาะมีกระจกแล้วก็นี่มีแชมพูครีมอาบน้ำไว้ให้นะคะแล้วก็นี่เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ
อ่า เครื่องทำน้ำอุ่นที่เป็นระบบเตาแก๊ส
ใช่
อ่าที่เป็นระบบแก๊สเฉยๆไม่ใช่เตาแก๊ส
ที่เป็นระบบแก๊สนะคะแล้วก็นี่มีโถ
อ่าแต่ว่าที่ดูสังเกตนะการวางระบบค่อนข้างดีมาก
อืม
เป็นระบบแก๊สก็จะมีพวกไอออกมาแล้วนี่เลยก็จะไปดูดอากาศตรงนั้นเพื่อดูดไอแก๊สออกมา
ใช่ อ่า
ค่อนข้างวางระบบที่ค่อนข้างดี
ก็คือออกนี่ก็คือดูดออกไปเลย
ใช่ไม่ต้องกลัวว่าแก๊สมันจะอยู่วนอยู่ข้างในห้องน้ำนะครับ
ใช่ปลอดภัยสำหรับคนที่มาพักแล้วก็สำหรับที่พักเองด้วยเนาะ
อ่า เพราะว่าน้องหมิวเคยเจอแล้วเกือบตาย
เกือบตายจริงๆแบบไม่ไหวเลยนะคะ
อืม แล้วด้านข้างเขาจะทำแบบเป็นแผ่นเมทัลชีตก็จริงอะแต่ว่าเป็นลายไม้เห็นไหม
อ่า
สวยมากเลยเออ
คือที่เนี้ยใส่ใจมากเลย
เป็นลายไม้แล้วก็ตัดขอบดำนะครับแล้วก็ผสมด้วยนี่เป็น loft
นี่กับวิวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ
เออวิวดีมากเลยอ่ะ
คืนนี้นะคะกับที่พัก
อ่า
นี่คลาสสิกวิวภูทับเบิกนะ
ราคาเท่าไหร่ดีกว่าบอกเพื่อนๆหน่อย
ราคาตอนนี้นะคะที่เรามาพักห้องนี้นะคะ สองพัน บาทค่ะทุกคนเรามาวันที่ สิบสอง มิถุนายนนะคะ
อ่ามันก็คือเป็นช่วงช่วงต้นฝนดีกว่าใช่ไหมช่วงช่วงต้นฝนแต่ราคาต้องบอกเพื่อนๆก่อนมันอาจจะมีปรับเปลี่ยนตาม
อืม
season
ใช่
เนี่ยถ้ามาช่วงหน้าหนาวหรือว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวราคาอาจจะแพงกว่านี้ต้องแจ้งก่อนนะเดี๋ยวจะมีดราม่าเอ้ยทำไมหนูไป
เออ ใช่ใช่ ตอนมาไม่เท่านี้เลย
เออ ทำไมหนูไปสองพันห้าทำไมหนูไปสามพันสามพันห้าไม่ใช่นะก็คือเราก็ต้องให้เขาขึ้นมั่ง
เนาะ อืม ใช่
เรา
<laughs> ราคาเดียวไม่ไหวทุกคน
ใช่ไหม เออ บางทีเราขายของเราก็อยากได้กำไรบ้างจริงไหมอืม
อ่า แล้วก็มันอยู่ที่ช่วง High Season Low Season ด้วยนะคะ
ถูกต้อง
นี่สำหรับห้องนี้เนาะ สองพัน บาทมาสองคนตกคนละพันได้ห้องที่แบบวิว
อ่า โห
ดีๆ มีอ่างเป็นห้องกระจกดีๆแบบนี้นะคะ
แล้วก็มีอาหารเช้าด้วยเพื่อนๆแต่ว่าอาหารเช้าเดี๋ยวเราค่อยมาดูหน้าตากันว่าเป็นยังไง
ใช่ อ่า ค่ะ
นะครับแต่ก่อนอาหารเช้าเดี๋ยวมาดูอาหารเย็นกันก่อน
เออ <laughs> โอเค
<laughs> ว่าเป็นยังไง โอเคเลยตอนนี้เดี๋ยวขอเราพักผ่อนกันดีกว่านะครับเดี๋ยวมาเจอกันตอนเย็น
ค่ะแล้วเดี๋ยว ค่ะมาเจอกันตอนนี้อีกทีหนึ่งค่ะทุกคน
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be.
มาเจอกันมื้อเย็นนะคะทุกคนกับพวกเราสองคนนะคะ แล้วมื้อเย็นมาเที่ยวก็ไม่พ้นอะไรเลยกับนี่ค่ะ
หมูกระทะ
หมูกระทะนะคะทุกคนนี่
อีกแล้ว ไม่จริงๆมาภูทับเบิกเนี่ยมันต้องหมูกระทะอยู่แล้วจริงไหมอากาศแบบหนาวๆแล้วก็หมูกระทะอุ่น
ใช่ นี่เราสั่งหมูกระทะมานะคะ เซตนี้ห้าร้อยบาทนะคะทุกคนนี่
ๆโอ้ย เยอะนะอาจจะเทียบกับฝ่ามือเห็นไหม
อืม
เยอะนะหมูแบบ
ใช่
ตรงกลางนี่แบบเป็นก้อนเลยอ่ะ
ใช่
เออ
นะคะ
ด้านข้างก็จะเป็นอะไรนะสามชั้นแล้วก็เป็นหมูหมัก
สามชั้น หมูหมักนะคะ
เออน่ากินมาก
พร้อมกับน้ำซุปหนึ่งเหยือกนี่
อื ม
แล้วก็มีผักนะคะ
อันนี้
พร้อมน้ำจิ้มภูทับเบิก
อ่า
ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนมาส่งถึงที่พักเลยนะคะ เราสั่งมาจากล้อมดาวรีสอร์ทภูทับเบิกนะคะ
อืม
มาส่งถึงหน้าห้องเลย
ใช่แล้วก็ที่เนี้ยเขาคือเขาจะมีเมนูให้เรามาวางไว้ตรงนี้เลย
เนาะ อืม
ก็สามารถสั่งอาหารมีเมนูอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยนะ
มีอาหารตามสั่งเครื่องดงเครื่องดื่มอะไรอย่างงี้ด้วย
เออ สั่งได้ตั้งแต่เช้าเลยประมาณเจ็ดแปดโมงได้แต่ว่าครัวจะปิดเอ่อหลังหนึ่งทุ่มยังไงถ้าสั่งหมูกระทะก็ต้องสั่งก่อนหนึ่งทุ่ม
อ่า อืม ใช่ แล้วก็หมูกระทะนะคะ เราก็ทานพร้อมกับวิวสวยๆแบบนี้เลย
ว้าว
นี่
ช่วงพระอาทิตย์ที่แบบว่าตกดินแล้วเนาะตอนนี้แล้วหม่อกก็แบบสลายไปแล้ว
ใช นะคะ เราก็นั่งทานกันแบบนี้เลยนะคะทุกคนก็ตอนนี้เดี๋ยวรอไฟติดก่อนนะคะ
อ่าระหว่างนี้ก็ชมวิวไปก่อนแล้วกัน
ค่ะ
ไป ที่สุด
สีอะไร
เพื่อนๆครับตอนนี้นะฮะหลังจากที่เราได้กินหมูกระทะกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศหน้าห้องในตอนคืนของเราดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าห้องเรานะฮะ โอ้ สวยงามมากๆเพื่อนๆ ตรงนี้ แล้วบรรยากาศดีมากตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศาได้นะฮะอันนี้ก็จะมีป้ายคลาสสิควิวภูทับเบิกตัวใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็มีเสียงพวกธรรมชาตินะเสียงจักจั่นเสียงจิ้งหรีดอะไรประมาณนี้นะไฟตรงเนี้ย มันจะกระพริบหน่อยหนึ่งเพราะว่าที่นี่นะไฟค่อนข้างที่จะอ่อนแอมากๆไม่แนะนำเพื่อนๆใครที่จะเอาอุปกรณ์หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีกำลังไฟวัตต์สูงๆมาใช้ที่นี่นะมันจะกระพริบแบบเป็นพักๆเลยนะครับไฟบางทีตกเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็มีจากปกติไฟบ้านเราฮะต้องใช้อยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับก็สำหรับเดี๋ยวช่วงนี้เรามาใช้อ่างอาบน้ำให้เป็นประโยชน์เดี๋ยวจะเปิดน้ำทิ้งไว้นะฮะให้น้องหมิวได้มาแช่น้ำเล่นตรงนี้เนาะก่อนที่จะไปอาบน้ำจริงกันแล้วก็เข้านอนกันนะครับ อรุณสวัสดิ์เพื่อนๆนะครับในตอนเช้าของอีกวันหนึ่งแล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศในช่วงเช้าเมื่อคืนนะฮะโอ้โหบรรยากาศดีมากนะอากาศเย็นมากแล้วก็นอนหลับสบายมากช่วงเช้านี้จะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศในช่วงเช้านะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบเกือบแปดโมงแล้วฮะว่าบรรยากาศนะครับหน้าที่พักของเราในช่วงเช้าจะเป็นยังไงบ้างนี่นะครับ ว้าว จริงๆเมื่อช่วงเช้าเนี่ยก็มีหมอกแบบขึ้นมาตึ๊บหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ในตอนนี้ก็กำลังขึ้นมาอีกเรื่อยๆเห็นไหมจะมีช่วงขาวๆตรงนั้นอะเริ่มมาละนี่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 โอ้โหตรงกลุ่มนี้เลยถ้าให้เพื่อนๆสังเกตดูจะซูมให้ดูนะครับหมอกก็เริ่มไล่ขึ้นมาแล้วก็อย่างที่แจ้งไปนะครับเมื่อคลิปที่แล้วว่าใครนะที่อยู่ในโซนช่วงตรงนู้นอะสัมผัสหมอกได้ก่อนเลยนะแล้วด้านหน้าของเรานะก็จะ center เป๊ะๆเลยนะกับวัดป่าภูทับเบิกนะครับตรงนี้มาเที่ยวช่วงประมาณหน้าฝนแต่ข้อดีอย่างหนึ่งคือมันจะเขียวชอุ่มแล้วเราจะเจอหมอกได้ค่อนข้างง่ายมากเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมจะตั้ง timelapse นะฮะให้เพื่อนๆดูจากกล้องเจ้าดีใจตัวนี้นะฮะ นู่นเริ่มมาละเริ่มมาละ แล้วก็ตรงนี้นะ โอ้โหเพื่อนๆรู้สึกว่าก้อนนี้จะอลังการมากเลยมามืดเลยเชียวตอนนี้ทีนี้หลังจากที่รอน้องหมอกมานะเราจะไปดูอาหารเช้ากัน ว่าอาหารเช้าที่นี่เขามีอะไรมาให้บ้าง ก็จะมีเป็นถุงแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูแล้วกันจะได้ง่ายๆหน่อยก็สำหรับอาหารเช้าที่นี่นะเพื่อนๆนะก็จะมีเป็นชุดเบรกฟาสต์นะไส้กรอกแล้วก็ไข่ดาวนะครับจะมีสองชุดแล้วก็มีข้าวต้มสองชุดนะครับสำหรับสองคนแล้วอันนี้จะพิเศษหน่อยหนึ่งเพื่อนๆโอ้ยน่ากินมากๆเลยอันนี้จะเป็น ถ้าให้เดานะน่าจะเป็นกะหล่ำปีผัดน้ำปลา แล้วก็มีน้ำเปล่าเพิ่มมาให้สองขวดพร้อมเครื่องปรุงต่างๆจานส้อมช้อนอะไรประมาณนี้นะครับในช่วงเช้าของเราโอเคเลยกลับมาที่หมอกกันต่อสดๆเลยตอนนี้ เพื่อนๆ เป็นไงบ้างเมื่อกี้เรามองเห็นว่าป่านะตอนนี้เรามองไม่เห็นละเดี๋ยวไงช่วงระหว่างที่รอน้องหมิวตื่นนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังสลบสลายอยู่ยังไม่ค่อยหายดีเท่าไหร่นะฮะผมก็จะมานั่งทานอาหารด้านหน้าก่อนกับแบบโอ้วิวหมอกด้านหน้าแบบปังๆแบบนี้เลย นี่ครับเพื่อนๆ signature ของที่นี่เลยฮะอาหารเช้าคือนี่กะหล่ำปีผัดน้ำปลาอร่อยมากอันนี้อร่อยมากแนะนำเลยข้าวต้มก็อร่อยเห็นสีอย่างนี้นะอร่อยมากเพื่อนๆจะชอบนี้สุดอันนี้คือแบบว่าให้เป็น signature เลยของคลาสสิควิวนะครับ ตื่นแล้วใช่ป่ะ
<laughs> ตื่นแล้ว
อ๋อ
เพื่อนๆดูวิวตอนนี้สิ
โอ้ย
หมอกมาแบบจัดเต็มมากเลยนี่แล้วก็ลงมาอยู่ในอ่างเรียบร้อยแล้วค่ะ
ระหว่างที่เราแบบเล่นน้ำด้วยนะ แล้วก็เห็นหมอกแบบฟินๆแบบนี้เพื่อนดูดิโอ้โห
สวยมาก
มีที่ไหนนะนอกจากภูทับเบิก หรือว่าถ้าที่ไหนมีอ่างแบบนี้มีหมอกแบบนี้ คอมเมนต์วิธีเราจะไปตามล่าเพื่อน
ใช่
นะเดี๋ยวให้เพื่อนดูมุมนี้บ้าง เห็นไหม
อ่าสวยมาก
แบบตึ๊บเลยนะตรงนี้ เออจากที่เรามองเห็นวิวด้านล่างตอนนี้คือเรามองไม่เห็นแล้วอะ สบายไหม
ใช่ป่ะ
อ่า แล้วก็น้ำที่นี่นะ ข้างนอกก็มีเป็นน้ำอุ่นให้ระบบแก๊สไม่ต้องกลัวหนาวเลย เล่นได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยที่นี่สบายใจใหญ่หายไข้แล้วสิ ยังอีกเหรอ อ่าอันนี้เดี๋ยวขอให้น้องหมิวเล่นน้ำก่อนแป๊บนึงแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวละที่จะเดินทางกันต่อนะครับ
สำหรับที่พักที่เราพักกันเมื่อคืนนะคะทุกคนก็คือนี่เลยคลาสสิควิวภูทับเบิกนะคะ เป็นที่พักเปิดใหม่จะได้วิวตอนนี้หมอกแบบแน่นๆจุกๆเลยนะคะทุกคน
โอ้ย นี่ขนาดช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงได้นะหมอกอย่างขนาดนี้เพื่อนๆคือมองข้างหน้าไม่เห็นเลย
ใช่ ใช่ ใช่นะคะ ก็ที่นี่มีทุกอย่างครบครันเลยนะคะ
ใช่ครับ
โอเคก็ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจของที่พักที่นี่นะคะ
อ่า
ไว้ด้านล่างนะคะ
เราย้ำเลยว่าเพจที่เรามาคือเป็นเพจของจริงของแท้แน่นอนนะ เพราะว่าต้องดูดีๆ เพราะว่าช่วงนี้เพจปลอมค่อนข้างเยอะมากเลยสำหรับที่พักของภูทับเบิกนะครับผม
อืม ใช
แล้วก็ค่าห้องที่เราอยู่เมื่อคืนนี้ราคา
่ สองพัน บาทนะคะทุกคนรวมอาหารเช้าเนาะแล้วก็สามารถสั่งหมูกระทะมาทานได้นะคะ มาส่งถึงห้องเลยเนาะ
อ่าราคา
แล้วก็มีอาหารตามสั่งเครื่องดงเครื่องดื่มสั่งได้หมดเลยค่ะก็อย่าลืมนะคะ
อืม
ถ้าใครชอบก็ฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Billy Channel ช่องโหนชอบเที่ยวนะคะ แล้วก็มี เพจ Facebook แล้วก็ TikTok Billy Channel เหมือนกันค่ะ
เดินทางกันดีกว่า
โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย